สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราออกนอกพื้นที่เรามาบุกป่ากล้วย ดงสวน ที่เราเคยมาไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าวันนี้เราจะมาดูให้ละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ เราจะมาหาไม้ด่าง ไม่ว่าจะเป็นกล้วยด่าง หรือว่าข่าด่าง กระชายด่าง ขิงด่าง หรืออะไรก็แล้วแต่ถ้ามันมีด่างให้เราเราก็จะหาให้ได้นะคะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะไปลุย เฮ้ยเมา ป่ากล้วยตรงนู้นของใครวะ
ไม่ใช่ของบ้านนี้ด้วย
รอแต่สิ่งที่แน่ๆตอนนี้ที่เมาเจอเป็นสิ่งแรกคืออะไรคะ หัวปีด่าง
เตรียมตัวมาดีก็
โอ้โหเขาเจอหัวปีด่าง ซึ่งวันนี้เราเตรียมตัวมาดีเนาะเรามีนี่นะคะตะขอมาได้กี่หัวแล้ววะ
สองละ
สองละ ไอ้ที่เหลืองๆนี่ไม่ใช่ด่างนะทุกคน มันแก่นะคะเอาโอเค เดี๋ยวเราจะลุยเดินเข้าไปข้างในนะคะ
มะม่วงมะม่วง เหมือนมะม่วงเลยเฮ้ยเจอมะม่วง
อะไรอ่ะ
มะม่วงกินไหม
เอาได้มะม่วงด่างอีกแล้วนะ ช่วยกันดูนะคะ ต้นเล็กต้นน้อยนะ อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
ตกลงละ
ตกหลุมพราง อันนี้คืออะไรอะเมา
เนี่ย
มันแก้วปะ
มา มันเกลียวไง
มันแก้วด่างไหมเนี่ย
มันโดนอะไรหรือเปล่า
มิ้นท์นะคะ มันแก้วสีมิ้นท์นะคะทุกคน โอ้ my god เออ น้องเขาโดนอะไรปะเนี่ยมันแก้วอะ
ไม่โดน
มิ้นท์ขาวทั้งต้นเลย เป็นมันแก้วมิ้นท์นะคะ เฮ้ยนี่ดูดิ มันแก้วมิ้นท์นะทุกคน เป็นโรคหรือขาดสาร ก็ไม่น่าใช่นะ ที่นี่อุดมสมบูรณ์จะตาย อ่ะเรามาดูโหที่นี่หัวปีเยอะมากเลย ช่วยกันส่องนะคะ ต้นกล้วย นี่หัวปีอีกแล้ว ตอนนี้เราก็ยืนงงในดงกล้วยเลยนะคะ เมาที่นี่มีกล้วยตานีไหมอะ
มี
ตรงไหนอะ
ตรง ข้างกอไผ่เมื่อกี้
หรอ
เดี๋ยวฉันไปดู
นี่นะคะทุกคน อันนี้ไม่ด่างนะจ๊ะ ไม่ด่างแต่น้องน่าจะขาดสารหรือว่าอะไรสักอย่าง ก็เลยทำให้เป็นสีจุดๆๆๆโอ้โห อันนี้ใบม้วน มีไม่เมาเท่าที่ดูจากสายตา
ไม่รู้ว่าไม่มีหรอกมั้ง มันต้องเข้าไปข้างในอ่ะ
ไหนอะ
กว่าจะเจอของ rare item
โอ้ rare item แบบ แบบวิ่งป่าราบอะไรเงี้ยเหรอ
อันนี้ที่เหรอ
ฮะ
ใบ โดนยา
ไหนคะ โอ้ god ไหนอะ
ไม่ใช่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกหลุมอีกแล้ว อันนี้ก็ไม่ใช่ด่างนะคะ น้องขาดสาร นี่แต่ว่า น้องขาดสารหรือเปล่า คงไม่ใช่ด่างอ่ะ เพราะว่าถ้าด่างมันต้องด่างทุกใบ เอ้ยแต่นี่ก็เหมือนกันนะเมา
มันเพิ่งเกิด
นี่นะคะทุกคน ดูต้นดิ
ต้นมันจะเป็นแบบไหน
ลายมันจะลงต้นเลยไงเมา เออ นะคะ ประมาณนี้
ถ้าเจอนะหนูจะกรี๊ดเลย
หรอ เจออะไร เจออะไรที่กรี๊ดอ่ะ
เจอคนช่วย เจอเจ้าของ
เจอเจ้าของมาไง โอเค เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างในอีกนิดนึง หืม โอ้ ตอนนี้เมาเดินงงในดงกล้วยแล้วนะคะ อุ้ยที่แน่ๆเราได้หัวปีแล้วแหละ โอ้โห นี่ไม่ใช่นะ อันนี้คือแก่ ยังไม่หมดแค่นี้นะ ยังมีอีกสวนหนึ่งนะคะ ซึ่งใหญ่กว่านี้ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน โอเค let's go ทุกคนตอนนี้เราเจอต้นข้างในนะคะ ซึ่งเป็นตานี เห็นเขามีปลายขาวๆ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเขาขาวด่างหรือว่าเขาขาดสารนะคะ ทางเดินก็ต้องเคลียร์ก่อนนะ แม่ตานีจ้า คือแบบ คือแบบเขาขาวมากอะเมา อันนี้เขาน่าจะขาดสารปะ ใช่ไหมอะ เพราะว่าใบนี้ไม่เป็นไง ดูต้นก่อนนะคะ
ไม่ใช่หน่อไม้อะไร
เนี่ยลำต้นเขาเป็นประมาณนี้ทุกคน นะ อืม นี่นะคะ ใบเขาเป็นประมาณเนี้ย เราไม่รู้ว่าเขาขาดสารหรือว่าเป็นอะไรนะ อันนี้ดูต้นดูจากต้นเพื่อนๆเขาก่อน ก็ไม่มีด่างนะคะ ต้นนี้คือ อันนี้ก็น่าจะขาดสารเหมือนกันปะ อืม อันนี้เราไม่แน่ใจนะคะ ให้เพื่อนๆช่วยดูแล้วกันเนาะ ว่ามันเป็นกล้วยด่างหรือว่ากล้วยขาดสารนะคะ ทุกคนและตอนนี้เหมือนเรากำลังจะเจอกับข่าด่างหรือเปล่าแบบนี้ด่างหรือเปล่า นี่เลยด่างเหลืองนะ นี่นะคะ
มันน่าจะทิ้ง
นี่อันนี้คือลำต้นของเขา
เพราะต้นมันไม่เห็นด่าง
เออ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาลองไปปลูกดูเนาะ ว่าถ้าเขามีหน่อขึ้นมาใหม่อ่ะ เขาจะด่างไหม อันนี้เรียกด่างไหมทุกคนหรือว่ามันขาดสาร นี่นะคะ นี่เลยแต่เขาก็เป็นต้นเดียวนะ
ด่างแค่เนี้ย นู่นน่ะ
นี่ก็เป็นแบบนี้เป็นออกแนวมิ้นท์เลยอะ เออ โอเค เดี๋ยวเราจะขุดต้นนี้ไปปลูกต่อนะคะ อ่ะ ก็มาดูสิ่งที่เราได้มาวันนี้นะคะ ก็นี่เลย เป็นกล้วยตานีนะคะ ต้นนี้นะ แต่เราไม่รู้ว่ามันด่างหรือเปล่านะคะ แต่ว่าอันนี้ดูรู้เลยว่ามันอาจจะเป็นโรคนะคะ หรือเรียกว่ากระแด้งอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ย อาจจะเป็นโรคประมาณว่าใบคลอดก่อนกำหนดนะคะ มีลักษณะหยิกงออะไรแบบนี้ แล้วก็เนี่ยอาจจะเป็นแบบว่าเขายังโตไม่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะ คือใบยังกลางไม่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเกิดเป็นโรคซะก่อน ก็เลยอาจจะเป็นสีขาวแบบนี้เนาะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นกล้วยด่างหรือเปล่า ก็ลองเอามาปลูกดูนะคะ นี่เลยลักษณะหน่อเขานะคะ นี่เลย เราก็ไม่รู้ว่าด่างหรือไม่ด่างนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะลองปลูกดู เพราะว่าใบนี้ก็ไม่ได้มีลักษณะของการด่างอะไรเนาะ นี่เลย เขาอาจจะเป็นโรคก็ได้หรือขาดสารก็ได้นะคะ แต่เราก็ทดลองปลูกดู แล้วก็ได้ข่ามาสองต้นนะคะ เป็นข่าด่างนะ ที่จริงมันก็มีอยู่ประมาณ สามสี่ต้นแหละ แต่ว่าเราก็ขุดออกมาแค่นี้พอนะคะ นี่เลย เป็นข่าด่างเหลืองนะคะ แบบนี้ นี่ นี่นะคะ นี่ประมาณนี้ นี่นะคะ นี่เลย ส่วนใบนี้ก็ อ่า ประมาณนี้นะคะ นี่ แบบนี้เนาะ นี่นะคะ เออ เดี๋ยวเราจะลองเอามาปลูกดูก่อนนะคะ แล้วก็จะดูหน่อเขาว่าหน่อเขาเนี่ยจะออกมาด่างไหมนะ ก็คือถ้าออกมาด่างเราก็สามารถจำหน่ายได้นะคะ หรือขยายพันธุ์ต่อไปได้ แต่ว่าถ้ามันไม่ด่างก็ไม่เป็นไรเนาะ อย่างน้อยหัวข่าก็เอาไว้กินได้ทำอาหารกินได้นะคะ ช่วยป้องกันโรคด้วยเนาะ ส่วนกล้วยนี่ก็ไม่เป็นไร ถ้าไม่ด่างก็ปลูกไว้ เผื่อเขาจะมีลูกมีอะไรอย่างนี้นะคะ ก็การปลูกต้นไม้มันก็ดีอยู่แล้ว ส่วนด่างหรือไม่ด่าง ถ้าเกิดถ้ามันเกิดด่างขึ้นมาก็ก็ถือว่าเป็นโชคดีของเราไปเนาะ อ่าก็การไปขุดมาครั้งนี้นี่ กระเสียมหักเลยนะคะ ขุดจนกระเสียมหักเลยเนาะก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ ทิ้งไว้ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าสิ่งที่เราได้มาไม่ว่าจะเป็นกล้วยตานีแล้วก็ข่านะคะ ลูกเขาออกมาไม่ใช่ลูกสิหน่อเออหน่อที่เขาจะออกมาใหม่เนี่ยจะด่างไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คำแนะนำเพิ่มเติมคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้าค่ะ